สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจอกับแม่โมอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่โมรับกล้วยด่างเข้าสวนนะคะ แม่โมก็กำลังสะสมกล้วยด่างนะคะ เพราะว่ากล้วยด่างราคาลงจากแต่ก่อนค่ะ แม่โมก็เลยอยากมีไว้ครอบครองบ้านนะคะ แม่โมได้ต้นนี้มาคือกล้วยน้ำว้านะคะสองต้นนะคะ ลายสวยๆเลย ต้นนี้อ่ะต้นนี้คือปากช่องห้าศูนย์นะคะ เป็นน้ำว้านะคะ คือลักษณะคือเขาจะให้ลูกดกนะคะแล้วก็เครือใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะนี่ รากเดินดีแล้วนะคะ เพิ่งส่งเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็คือน้ำว้าค่อมนะคะ น้ำว้าค่อมจะต้นจะเตี้ยกว่านะคะละค่ะ สวัสดีทุกคน ต่อไปเรามาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ ดินแม่โมก็จะใช้ก็จะเป็นดินทั่วไปหน้าดินนะคะ ผสมด้วยมูลไส้เดือนดินนะคะ มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนที่เขาทำมาเรียบร้อยแล้ว แม่โมเอฟมาไว้เป็นกระสอบกระสอบค่ะ แล้วก็มีใบก้ามปูที่หมักแล้วนะคะ ใบก้ามปูตากแดดแล้วเราก็ไปหมักไว้สักนิดนึงนะคะ ทุกคนเพื่อให้เขาย่อยสลายแล้วนะ แล้วก็ผสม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 ให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆทำง่ายๆนะคะ แม่โมก็จะใช้อ่ามือนี่แหละเนาะทุกคน บางครั้งก็มีผู้ช่วยนะ แต่วันนี้ขอทำคนเดียวก็อุ้ยไหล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 ทุกคน <laughs> แม่ก็อ้วนมากเลยนะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ผสมให้เข้ากันอย่างนี้นะคะอ่ะแม่โมก็จะใช้เข่งนะคะ แล้วก็จะมีสแลมที่เก่าๆหน่อยที่เราไม่ใช้แล้วเนาะ ตัดเอาไว้รองเข่งนะคะ กันรากทะลุนะ กันดินออกนะคะ ทุกคน เพราะว่าเข่งมันห่างเนาะ ก้นกระถางก็ห่างตาก็ห่างนะคะ แล้วก็เอาสแลมสักหน่อยแล้วกัน เวลาเราย้ายกระถางก็จะง่ายด้วยนะคะ เราก็ยกทั้งสแลมขึ้นเลย นี่นะคะ ไอเดียดีๆนะ แม่โมทำแล้วมันก็โอเคนะ work นะทุกคน นี่นะคะ อ่ะ ก็ตัดมีสองต้นเนาะสองเข่ง แล้วก็ตัดสองผืนแล้วกัน แม่โมเข่งใบเล็กหน่อยวันนี้ แต่ก็ใช้ไปก่อนเพราะว่าจะลงไว้จะลงแปลงอยู่นะคะกำลังทำโรงเรือนก็สำรองไปก่อนนะคะ เพราะว่ากระถางมาคือเล็กไป เดี๋ยวเขาจะโตช้านะคะ แล้วก็ตัดเนาะกรรไกรก็สู้ชีวิตมากเลยค่ะ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็เอาลองใส่เข่งแบบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยทำทำอย่างนี้แหละทำง่ายๆอย่างนี้แหละอ่าแล้วก็ตักดินใส่เลยค่ะ แม่โมก็เอามือนี่แหละอ่ะเอาใส่ใส่ใส่รีบใส่ นี่นะคะ ทุกคนใส่แบบนี้แหละ บ้านแม่โมเป็นร้านก่อสร้างนะคะ แม่โมก็ไม่ค่อยได้ไปไหนก็เฝ้าแต่บ้านขายของเนาะก็เลยปลูกต้นไม้ แก้เบื่อได้นะทุกคน ถือว่าทำให้เวลาวันๆหนึ่งนี่ผ่านไปเร็วเนาะ เราเวลาเราไม่มีลูกค้าเราก็มาทำกับต้นไม้เราดูต้นไม้ เดินชมทั้งวันนะ ถ้าได้มาใหม่นี่โอ้โหชมทั้งวันเลยค่ะ อย่างกล้วยนี่นี่ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปใส่โรงเรือนไว้แล้วก็ต้องไปดูอีกนะนี่ ไว้ชมอันนี้นะคะ ก็เติมให้มันเต็มๆอย่างนี้นะ อ้อลืมบอก เวลาเราเปลี่ยนกระถางเราอย่าลืม เราค่อยๆระวังนะคะ อย่าให้ดินเก่าออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะ ช็อกกระถางจะโทรมนะคะ ถ้าเราทำแบบค่อยๆคว่ำเนาะ ให้เขาออกมาเหมือนเค้ก เขาก็จะไม่โทรมนะคะ เขาก็จะ ไม่รู้เลยว่าเราเปลี่ยนกระถางเนาะ ถ้าเราไม่ใช่ว่าเราจะเปลี่ยนแล้วเราเอาเขี่ยเขี่ยดินดินออกไม่ไม่ดีนะคะ ทุกคน เขาจะช็อกกระถางนะ เขาเรียกว่าช็อกกระถาง นี่นะคะ เอาดินรองแล้วก็อ่ะ ต้นนี้ก็ อ่านี่เป็นอย่างนี้เลยทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็นเอ่อต้นนี้ต้นน้ำว้าค่อมนะคะ ต้นเตี้ยเป็นพันธุ์เตี้ยนะ เรียกว่าน้ำว้าค่อม อ่า ก็จะให้ผลผลิตเก็บง่ายนะทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะก็ใส่ให้มันเต็มกระถางแล้วนะคะ ก็ใส่รอบๆเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะ แล้วก็กดหน้าดินให้แน่นๆหน่อยให้มีช่องว่างเดี๋ยวล้มนะคะ อ่าแล้วก็เสร็จแล้วนะ ง่ายๆเลยทุกคน ทำคนเดียวได้สบาย เข่งเล็กหน่อยก็ยกคนเดียวก็ได้นะคะ นี่นะคะ นี่คือน้ำว้าค่อมค่ะทุกคน นี่คือเสร็จแล้วนะ เป็นกระถางเรียบร้อยแล้วก็นี่คือน้ำว้าห้าสิบค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน